เลขจะออกตามนั้น
ไม่ค่ะ
เข้าใจยังอันนี้คือวิชาโหราศาสตร์ เขาจะไปดูฤกษ์ดูยามอ๋อดาวเด่นจังเลยแสงสว่างอะเลขก็จะออกตามเลขพวกเนี้ย สลับกันให้ดีเหอะ <laughs> ถ้าคนมีดวงยังไงก็สลับถูก ก็ดาวกัมมะคือเลขหนึ่งเห็นไหมกัมมะคือเลขหนึ่งหนึ่งคืออะไรหนึ่งก็คือ งานประจำหนึ่งก็คือ ผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือ อาชีพเลขหนึ่งนะหรือหนึ่งก็คืออาชีพ ที่ตัวเอง สามารถที่จะควบคุมเองได้การจะเป็นลูกน้อง ครูเนี่ยไม่ใช่ลูกน้องใครนะ ครูเนี่ยเป็นลูกน้องแต่ครูไม่ใช่เพราะว่าครูรับหน้าที่ทำงานเฉยๆไม่ได้เป็นลูกน้องผอ.
ค่ะ
อาชีพครูเลยเปรียบเป็นเลขหนึ่ง ได้เหมือนกัน อันนี้อาจารย์ก็ให้สำหรับคนที่เข้ามาก็ได้เข้าใจ แต่ทีนี้15ไง ปึ๊บปึ๊บอ่ะฮะก็เป็นเลขครู5 5ก็แปลว่าเป็นผู้สอน <laughs> จ่ายของขวัญก็ได้เลยเดี๋ยวแต่ว่าต้องส่งดวงมาดวงให้อาจารย์ก่อนแล้วกันนะจ่ายของขวัญปุ๊บโอเคส่งมาถ้ามาบอกอาจารย์อาจารย์ก็วิเคราะห์แต่มันไม่ละเอียดเพราะว่า ไก่ดีเนี่ยอาจารย์เขาเรียกอะไรเกิดความเมตตาเฉยเลย เวลาน้อยมากเลยปุ๊บส่งข้อความมา อ่ะขอโทษนะเอามาสเตอร์ชีตเครดิตเนี่ยเขียนเนี่ย เขียนเองเนี่ย อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยเขียนเลยเนี่ยอ่ะเขียนเลยเนี่ยจะเขียน <laughs>
ดีมากเลย
เอ้า เปิดโทรศัพท์เกิด พระผู้เป็นเจ้าทำไมโดนจิตโดนใจให้อยากช่วยน้องไก่ดีจังเลยเอาขีดเขียนเองเลย
สาธุค่ะ
เข้าใจยัง ไม่รู้อันนี้มัน ไม่อาจารย์ไม่ค่อยว่างอาจารย์ทำหลายอย่างให้มันทำงานไงก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเขาก็หงอไปเอง
อืม
แรกๆอาจจะมีปัญหาแต่เรามีอำนาจกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะรักเรา
อืม
เพราะว่า39กับ79คือทำงานมากๆเดี๋ยวรักเราเอง ให้เขาทำงานเยอะๆคืออย่าไปใจดีก็เอานี่คือการแก้ดวง
อ๋อ เขาจะไม่แบบ
เอา
<chuckles> ถ้าผอเดินไปไหนเขาจะไม่หันหน้าหนี <chuckles>
ไม่หนูไม่เคยเจอคนที่แบบว่าเฮ้ยผอรักเราอ่ะเห็นเราสำคัญว่าใช้งานเราประจำเลย
ใช่ค่ะหนูตอนหนูไปฝึกสอน
หนูไม่เคยเจอคนแบบนี้เหรอ
เจอค่ะตอนหนูไปฝึกสอนผอโทรหาหนู4 ทุ่ม <chuckles> แล้วก็
ก็ใช่ไง
ต้องเป็นหนูที่ทำ <chuckles> หนูก็ได้รู้เกิดคำมาทำ
ก็นั่นแหละถูกต้อง เข้าใจยังว่าผอโทรหาเขาผอดูหนูเขาก็จะคิดเหมือนกันนะโอ้ผอดูเอ็นดูเราแน่เลยโทรมาหาเรา
ค่ะอืม
แล้วหนูก็แค่ใช้งานเขาเยอะๆแล้วก็แค่เขียนว่าเออขึ้นสองขั้น1,000 บาท อะไรอย่างนี้ขั้นละ500สองขั้นเงินเดือนขึ้น
อืม
เขียนส่งไปที่เขต ไอ้ที่อาจารย์พูดได้เนี่ยอาจารย์เคยเป็น
ค่ะ อืม
ครู อาจารย์รู้หลักการดี
อ๋อเข้าใจแล้ว แล้วก็ค่อยๆแบบถ้าแบบว่าได้อยู่ตำแหน่งใหญ่ขึ้นก็ค่อยๆแบบยืมมา ทำธุรกิจส่วนตัวเพิ่มอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็เราก็ค่อยเอาเงินไปทำธุรกิจส่วนตัวเพิ่มไปลงไปลงไปลงเปิดกิจการส่วนตัวที่บ้านไว้รอตอนเกษียณ
แต่
ยังไงก็ร่ำรวย
ดวงนี้ ดวงนี้ยังไงก็น่าจะไปทางราชการได้ใช่ไหมคะ
ก็กรรมะคือเลขหนึ่งอ่ะจะไปไหนอ่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ไปเลขหนึ่งก็ต้องเป็นเจ้าของกิจการ แล้วจะเป็นเจ้าของกิจการอะไร
อืม ค่ะ
ก็ต้องหนีไม่พ้นกิจการเด็กอีกแล้ว ทำไมไม่สู้ตั้งแต่แรก
ค่ะ
สู้ตั้งแต่แรกเป็นครูเอาเงินมาด้วย เอาเงินลงทุนมาด้วยขอโทษนะถ้าหนูไม่ไปทางราชการเนี่ย
ค่ะ
หนูคิดว่าหนูจะเก็บเงินเปิดร้าน
ไม่
เช่าตึกระดับ ล้านไหวไหมสักล้านสองล้านไหวไหม
ไม่ค่ะ ไม่เลย
นะ เห็นไหมอาจารย์ก็บอกทางออกเนี่ย ทางโป่งเลยโยก เบาบางมาก สมมุติว่าดาวอาทิตย์ ได้เกณฑ์โยก เบามาก คือพูดง่ายๆเลย คู่นี้เปราะบาง เปราะบางจริง คือเปราะบางก็คือจะอย่างนี้ก็จะตลอดละจะใกล้ละใกล้ละจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปทั้งชีวิต
อ๋อ
ต้องใจเย็นก็คู่เปราะบางมากก็ มันได้มันเข้าเกณฑ์ เขาเรียกว่า ผ่านสอง
ป่ะ
ผ่านสองเสียสอง
หนึ่งสองสามสี่
คือเปราะบาง คบกันได้แต่ก็ต้องถนอมน้ำใจกันเปราะบาง
ค่ะ
ก็พูดแค่นี้ จะอาจารย์จะไม่บอกว่าใครคู่แท้คู่อะไรแล้วกันแต่เรามัน จริงๆแล้วเขาไม่ให้ดูนะครูบาอาจารย์จะไม่ให้ดู เพราะอะไรเพราะว่า
อ๋อ
พระผู้เป็นเจ้าต้องการให้เรามาอกหัก มาเรียนรู้ความรัก
โอ้ หนูอกหักจนหนูจะเป็น
เข้าใจยัง คือหนูเข้าใจไหมว่าศาสนาหนูรู้ว่าไอ้ตำราเนี้ยมันไม่ได้เป็นมันไม่ใช่ของศาสนาพุทธนะ จริงๆแล้วมันของอินเดียแล้วเราเอาดึงออกมาบางส่วนแล้วเป็นมาประยุกต์ แล้วคำสอนของเขาสอนว่าถ้าเราเข้าใจความรักเนี่ยเราจะกลับไปหาพระองค์ได้
อื
รักคืออะไร
ม
กับโมกขะ แต่ที่วันเนี้ยทุกวันเนี้ยขอโทษนะ เราบอกว่ารักไม่ดีใช่ไหม รักคือกิเลส
ใช่ รักคือทุกข์
ต้องเป็นนักบวชอย่างเดียวถึงจะหลุดพ้นในแบบพุทธ แต่ในหลักของฮินดูเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจรักก็กลับบ้านไม่ได้จะต้องเวียนว่ายตายเกิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่โหราจารย์จะ มาห้ามให้เราทุกข์ของความรักนั้นบาปจะเพราะพระองค์ขีดเขียนให้เราต้องเรียนรู้ แต่สามารถบอกได้ว่าผู้เปราะบางกิ่งทองใบหยกห่อหมกกับใบตำแยผีเน่ากับโลงผุสามารถพูดได้แบบนี้
ค่ะ
รู้จักไหม ผีเน่ากับโลงผุเนี่ยรู้จักไหม
น่าหนูคิดว่าน่าจะไม่มีเกณฑ์เลยสักเกณฑ์หรือเปล่า
ครับคำโบราณ เทพเจ้าองค์พระพิฆเนศเนี่ยที่จริงท่านเป็นเทพเจ้าของความสำเร็จใช่ไหม หรือครูหรืออุปสรรคของมนุษย์ เพราะฉะนั้น หนู ต้องมีดวงสัมพันธ์กับองค์พระพิฆเนศแน่นอนอาจารย์ถึงต้องเข้ามาแบบนี้
อืม
เพราะว่าถ้าตามหลักโหราศาสตร์เราอยากจะรู้ว่าเจ้าชะตามีบุญสัมพันธ์กับเทพเจ้าองค์ใด
หนู
ให้ดู ลัคนามีดาวอะไรสถิตและตำแหน่งลาภะ หนูมีเลข8อยู่ในตำแหน่งลาภะ ตามตำราโหราศาสตร์บอกได้ว่าหนูมีดวงชะตาของราหู แต่ในตำราพราหมณ์บอกว่า ผู้ที่ไม่นับถือพระองค์องค์ศรีเนตร ราหูจะเป็นคนควบคุมและช่วยเหลือหนูเองและเป็นคนทำโทษหนูเอง แต่เมื่อหนูบูชาพระพิฆเนศเมื่อไหร่ราหูนั้นจะกลายเป็นพระองค์ทันที
อาจารย์ขนหนูลุก
เพ
<laughs> ขนลุกตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ขนหนูลุก
ราะว่า ในภาคของพระพิฆเนศคือดวงอาทิตย์คือความสว่างคืออุปสรรค ในราหูก็คืออุปสรรคเช่นกันแต่ด้านมืดของพระองค์ เมื่อเรานับถือองค์ศรีคเนศแล้วท่านก็จะเคลียร์อุปสรรคให้หนู บูชาพระพิฆเนศ อาจารย์มั่นใจว่า หนูขอเคลียร์อุปสรรค เพราะหนูมีอุปสรรค ตำแหน่งราชการอยู่ตำแหน่งอุปสรรคหรืออริ
ค่ะ
ขอพรพระพิฆเนศ
ค่ะ
แล้วถ้าหนูขอปุ๊บหนูสอบได้จริงๆก็บูชาท่านซะ
ค่ะ
เพราะว่าหนูรู้ไหมว่าถ้าหนูไม่มีบุญสำคัญอะไรกับองค์พระพิฆเนศแล้วหนูดูป้ายโลโก้ก่อน องค์พระพิฆเนศหลาเลย
ไปเลย ตอนนี้ขน
เพราะอะไร
ยังไม่หายเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะมีบุญสัมพันธ์กับองค์ศรีคเนศนั้น ตอนเด็กๆจะมี โอกาสเป็นนางรำหรืออะไรแบบนี้ถ้าเป็นผู้หญิง
ค่ะเป็นอยู่ค่ะ
จะมีการโดนเรียบร้อยชัดเจนไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว งงเหมือนกันนะอยู่ดีๆก็เหมือนโดนบังคับ ปกติก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกมานั่งเอา มัน ดูความโด่งดัง จะต้องดูดาวอาทิตย์ครับผม ดูการเงิน ดูพุธกับศุกร์ครับผม ดาวเกษตร3ดวงตามตำราว่าจะมีโอกาสร่ำรวยแต่ถ้าดาวเกษตร3ดวงนั้นไม่มีดาวพุธ หรือดาวศุกร์อยู่ ก็จะมีอุปสรรคปัญหาในความร่ำรวย <laughs> ใช่ครับ คือ เกษตร3ดวงเนี่ยที่เขาบอกว่าถ้ามี3ดวงจะร่ำรวยได้เนี่ย มันจะต้องมีดาวพุธครับ หรือดาวศุกร์ เพราะ2ดาวเนี้ยมันจะเป็นดาวแห่งการที่จะไปแสวงหาทรัพย์สิน แต่ถ้าเป็นดาวอื่นมันจะไปแสวงหาอำนาจแสวงหาคู่ เข้าใจไหม ไปแสวงหาคนชื่นชม ไปแสวงหาบุญ ไปแสวงหาคุณธรรม เพราะฉะนั้นตามตำราบอกว่า3ดวงแล้วไม่ร่ำรวยนั้น ที่ว่าหมออาจารย์หงายหลัง ก็เพราะว่าไปทำนายตามสูตรว่าดาวเกษตร3ดวงดาวอุดอะไรแบบนี้จะต้องร่ำรวย เพราะว่าเขาเขียนมาอย่างนั้นจริงๆแต่จากสถิติที่เห็นมา ผู้ที่ดาวพุธกับดาวศุกร์ไม่ดีและมีดาวเกษตร3ดวงก็จะร่ำรวย หรือมีทรัพย์ได้ตอนอายุเยอะๆเราจะต้องไปดูนวางจักรอีกทีว่า ในนวางจักรนั้นดาวพุธเขาดีหรือไม่ เข้าใจไหมถ้าดาวพุธของเขายังเป็นประเป็นนิด ดาวศุกร์เขายังเป็นปะเป็นนิด ก็ต้องไปดูตอนตียางอีกทีนึง แต่ตียางเนี่ย มีคนเนี่ย ไม่เข้าใจเรื่องโหราศาสตร์และ การที่ผมออกมาสอนเนี่ยและผมก็คิดดีแล้วนะว่าผมอยากให้ทุกคนดูดวงเป็นไม่จำเป็นจะต้องเป็นหมอดู ไม่จำเป็นเลยเพราะถ้าคนที่ดวงจะเป็นหมอดูเนี่ยเขาจะทำได้ตลอดรอดฝั่งอยู่แล้ว แต่วิชาโหราศาสตร์เนี่ยสมัยโบราณเนี่ยเขาจะเรียนเฉพาะคนชั้นสูงเท่านั้นแต่เขาไม่ได้ดูดวงใครนะเขาดูดวงตัวเองอย่างเดียว แล้วเขาก็ทำงานอาชีพอื่นของเขาไปเพื่ออะไรก็เพื่อให้รู้ว่าตัวเองอ่ะจะเจออะไรมีโชคตรงไหนควรทำอย่างไงควรตัดสินใจอย่างไร เพราะอะไร เพราะว่าทุกคนฟังนะ เพราะจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ โหมิจฉาชีพเข้ามาในวงการนี้เยอะมากนะครับแล้วก็ พอดูดวงได้นิดหน่อยเรียนได้นิดหน่อยมีความรู้นิดหน่อยก็แอบแฝงมันสายอาชีพนี้ โดยสิ่งที่เขาจะทำเลยนะ เขาจะทักคุณว่าดวงคุณไม่ดีแล้วชวนคุณทำสะเดาะเคราะห์พิธีกรรม นะครับแต่ตอนที่ผมเรียนกับครูบาอาจารย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครูบาอาจารย์ ทางโหรจริงๆเนี่ยเขาจะไม่แนะนำให้ทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์อะไร เพราะหมอที่ดีที่เก่งเนี่ยจะแนะนำการแก้ดวง มากกว่าการสะเดาะเคราะห์ที่จะเอาเงินจากเรา โดยการแก้ที่ดีนั้นก็ต้องแก้ที่นิสัยของเราที่เราเป็นอยู่เพราะสิ่งเนี้ยที่เกิดขึ้นมันเกิดจากนิสัยของเราที่มันเปลี่ยนไม่ได้และมันจะไปหา โชคชะตานั้น แต่ถ้าเราเปลี่ยน นิสัยได้เปลี่ยนมันไม่ได้เปลี่ยนหรอกมันก็แค่เบนออกไปให้มันเบาลง หมอที่ดีจะมีวิธีการแก้ดวงให้คุณโดยจะมีวิธีการแก้ดวงให้คุณโดยการ ใช้ การกระทำ ใช้หลักการโหรและการคำนวณ ลองมาหน่อย ก็อาจจะ ปรับ ทำเลเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางปรับฮวงจุ้ยเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ยกตัวอย่างว่า ดาวจันทร์ไม่ดีทำอย่างไรถึงดาวจันทร์จะดี ดาวอังคารไม่ดีทำอย่างไรถึงดาวอังคารจะดี อ่ะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พิธีกรรมนะ คืออาจจะเป็นการไสยกรรมกับตัวเราอันนี้ผมคุณมีแต่ได้